สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ธรรมะใกล้ตัว Dharma Daily วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้ใจเราสงบขึ้น และมองโลกได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นมาฝากกันครับ ในหัวข้อที่ว่า คนเรามันเหมือนผลไม้บางชนิด ดูจากเปลือกนอกอย่างเดียวไม่ได้ ผลที่สวยงามอาจมีหนอนซ่อนอยู่ข้างใน ส่วนผลที่ขรุขระบางทีกลับหวานฉ่ำที่สุดครับ พี่น้องผู้ฟังทุกท่านครับ ชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่เราได้พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน คนรู้จัก หรือแม้แต่คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเพียงชั่วครู่ เราต่างมีแนวโน้มที่จะสร้างภาพจำ ตัดสิน หรือให้ค่าแก่ผู้คนเหล่านั้น จากสิ่งที่ตาเห็น จากสิ่งที่ปรากฏภายนอก ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ฐานะ ตำแหน่งทางสังคม คำพูดคำจา หรือแม้แต่ท่าทางที่แสดงออก ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราจะเลือกซื้อผลไม้สักลูกหนึ่ง เรามักจะมองหาผลที่ดูสวยงาม ผิวเรียบเนียน สีสันสดใส เพราะคิดว่านั่นคือสัญญาณของความอร่อย ความสมบูรณ์ แต่ในความเป็นจริงแล้ว โลกของผลไม้ก็สอนบทเรียนอันลึกซึ้ง เกี่ยวกับโลกของผู้คนได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจครับ ผลไม้บางลูกที่เปลือกนอกดูงดงามไร้ที่ติ อาจจะมีตำหนิที่ซ่อนอยู่ภายใน มีหนอนชอนชัย หรือเน่าเสียจากข้างใน ในทางกลับกัน ผลไม้บางลูกที่ผิวเปลือกอาจจะดูขรุขระ ไม่สวยงาม มีรอยด่างดำ หรือดูไม่น่าดึงดูดนัก แต่เมื่อเราได้ลองผ่าดู หรือได้ลิ้มรส กลับพบว่าเนื้อในนั้นหวานฉ่ำหอมอร่อยที่สุด นั่นเป็นเพราะคุณค่าที่แท้จริงของผลไม้ไม่ได้อยู่ที่เปลือกนอกฉันใด คุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์ก็ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกฉันนั้นครับ ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรามองเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง หรือที่เรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะ คือการเห็นตามสภาพที่เป็นจริง ไม่ใช่เห็นตามที่เราอยากให้เป็น หรือตามที่เปลือกนอกมันปรุงแต่งขึ้นมาการที่เราตัดสินคนจากภายนอกนั้น เป็นการมองเห็นเพียงบัญญัติ หรือสมมุติที่สังคมสร้างขึ้น ไม่ใช่ปรมัตถ์หรือความจริงแท้ที่อยู่ภายในจิตใจของผู้นั้น ลองนึกภาพดูนะครับ ในสังคมปัจจุบัน เรามักจะถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า ความสำเร็จคือการมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงส่ง มีรูปลักษณ์ที่ดูดี มีชื่อเสียงโด่งดัง ผู้คนเหล่านี้มักจะถูกมองว่าเป็นผลไม้ที่สวยงาม ที่น่าชื่นชม น่าเลื่อมใส แต่หลายครั้งที่เรากลับพบว่าผลไม้ที่สวยงามเหล่านั้น อาจมีหนอนซ่อนอยู่ข้างในหนอนแห่งความโลภที่ไม่มีที่สิ้นสุดหนอนแห่งความเห็นแก่ตัวที่พร้อมจะเหยียบย่ำผู้อื่นหนอนแห่งความอิจฉาริษยาที่กัดกินจิตใจหรือหนอนแห่งความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มและเสื้อผ้าแพงๆ ตัวอย่างในชีวิตประจำวันมีให้เห็นมากมายครับบางคนอาจดูเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม มีบ้านหลังใหญ่ รถหรูหรา ใช้ชีวิตหรูหรา แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นอาจมาจากการเอาเปรียบผู้อื่น คดโกง หรือสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม หรือบางคนอาจเป็นบุคคลสาธารณะที่ดูมีภาพลักษณ์ดี พูดจาไพเราะ ดูเป็นคนใจบุญ แต่กลับมีพฤติกรรมลับๆที่ขัดแย้งกับภาพลักษณ์ที่สร้างไว้ หรือมีจิตใจที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ความเย่อหยิ่งจองหอง สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนหนอนที่กัดกินอยู่ภายใน ให้คุณค่าที่แท้จริงของเขาลดน้อยลง หรืออาจไม่มีเลยก็ได้ ในทางกลับกัน เราก็พบเห็นผลไม้ที่ขรุขระอยู่ในสังคมมากมายครับ คนที่อาจจะไม่ได้มีฐานะร่ำรวย ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โต อาจเป็นคนหาเช้ากินค่ำ คนทำงานใช้แรงงาน คนพิการ หรือคนที่สังคมอาจจะมองข้ามไป แต่เมื่อเราได้สัมผัสกับจิตใจของเขา ได้พูดคุย ได้เห็นการกระทำ เรากลับพบว่าคนเหล่านี้มีจิตใจที่งดงาม มีความเมตตา มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทนอดกลั้น และมีความสุขกับชีวิตในแบบที่ตนเองเป็นอยู่ พวกเขาอาจจะไม่ได้มีเปลือกนอกที่ดูแพง ดูหรูหรา แต่จิตใจของพวกเขานั้นหวานฉ่ำ ด้วยคุณธรรมความดีงาม เปรียบเสมือนผลไม้ที่เปลือกนอกขรุขระ แต่เนื้อในกลับหวานอร่อยที่สุดครับ พระพุทธศาสนาสอนให้เราไม่ยึดติดกับสมมุติบัญญัติภายนอก แต่ให้มองลึกลงไปในสภาวธรรม หรือความจริงแท้ของสรรพสิ่ง รวมถึงความจริงแท้ของจิตใจมนุษย์ด้วย การตัดสินคนจากภายนอกนั้น เป็นบ่อเกิดของทิฏฐิ หรือความเห็นผิด เป็นการสร้างกำแพงและอคติในใจเราเองทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของผู้อื่น และอาจพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งดีๆ จากคนที่แตกต่างจากเรา เราจะฝึกฝนจิตใจของเราให้มองคนอย่างไม่ตัดสินได้อย่างไร ประการแรกคือการมีสติรู้เท่าทันความคิดของตนเอง เมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก จากคำพูด จากฐานะ ให้เรามีสติระลึกรู้ว่าเรากำลังตัดสิน และลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่เราเห็นนั้นคือทั้งหมดของเขาแล้วจริงหรือ สิ่งที่เรากำลังตัดสินนั้นเป็นความจริงแท้ หรือเป็นเพียงภาพที่เราสร้างขึ้นมาเอง การมีสติจะช่วยให้เราหยุดยั้งกระบวนการตัดสินใจที่รวดเร็วและผิวเผิน ประการที่สองคือการฝึกเจริญเมตตาและกรุณา การมองผู้อื่นด้วยความเมตตา คือการปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข และด้วยความกรุณา คือการปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ การมองด้วยเมตตาและกรุณาจะช่วยให้เราเปิดใจรับฟังและทำความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น แทนที่จะรีบตัดสิน เราจะพยายามทำความเข้าใจว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาเป็นเช่นนั้น อะไรคือเบื้องหลังการกระทำของเขา ทุกคนต่างมีเรื่องราว มีความทุกข์ มีความสุข มีความบกพร่อง และมีคุณงามความดีอยู่ในตัวเขาทั้งสิ้น ประการที่สี่คือการพิจารณาถึงหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ รวมถึงตัวเราและผู้อื่น ล้วนอยู่ในสภาพที่ไม่เที่ยงแท้ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถคงสภาพเดิมได้ ไม่สามารถบังคับได้ การยึดติดกับภาพลักษณ์ภายนอก หรือการตัดสินคนจากสิ่งที่เห็นเพียงชั่วครู่นั้น เป็นการยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ความจริงแท้ เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ เราจะปล่อยวางการตัดสินได้ง่ายขึ้น เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เห็นในวันนี้อาจไม่ใช่ที่เขาเป็นในวันพรุ่งนี้ ประการที่สี่คือการมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเองก่อนที่เราจะไปมองหาผลหนอนในผลไม้ของผู้อื่น เราควรสำรวจผลไม้ของตัวเราเองก่อนว่ามีหนอนซ่อนอยู่ข้างในหรือไม่ หนอนแห่งความอิจฉา หนอนแห่งความโกรธ หนอนแห่งความหลงผิด หนอนแห่งความเห็นแก่ตัว หรือความไม่ซื่อสัตย์ใดๆ การที่เราหมั่นตรวจสอบและชำระล้างจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ จะทำให้เรามีปัญญาที่จะมองเห็นผู้อื่นได้อย่างเป็นกลางและเข้าใจมากขึ้น พี่น้องผู้ฟังทุกท่านครับการที่เราสามารถมองคนทะลุเปลือกนอกไปเห็นเนื้อแท้ข้างในได้นั้น เป็นการฝึกฝนจิตใจให้ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง มันทำให้เราไม่หลงติดกับภาพลวงตา ไม่หลงเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นเพียงอย่างเดียว และที่สำคัญที่สุดคือ มันทำให้เราไม่พลาดที่จะค้นพบ ความหวานฉ่ำที่ซ่อนอยู่ในผลไม้ที่ขรุขระ ซึ่งบางครั้งอาจเป็นบทเรียนอันล้ำค่า หรือมิตรภาพที่บริสุทธิ์ที่เราไม่อาจหาได้จากผลไม้ที่สวยงามแต่มีหนอนซ่อนอยู่ การไม่ตัดสินคนจากภายนอกไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำแต่หมายถึงการที่เราเปิดใจรับรู้ความเป็นไปของเขาด้วยสติด้วยปัญญาและด้วยเมตตาธรรมเราอาจจะต้องระมัดระวังในการคบหาหรือการทำธุรกิจกับผู้ที่ดูดีแต่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแต่เราก็ควรให้โอกาสและมองหาความดีงามในตัวคนที่อาจจะดูไม่สมบูรณ์พร้อมในสายตาของสังคมดังนั้นขอให้เราทุกท่านจงเป็นผู้ที่หมั่นสำรวจจิตใจของตนเองอยู่เสมอและฝึกฝนการมองผู้อื่นด้วยสายตาแห่งปัญญาและเมตตาเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดที่จะเห็นคุณค่าที่แท้จริงของทุกชีวิตและเพื่อที่เราจะไม่สร้างกำแพงแห่งอคติในใจของเราเองหวังว่าข้อคิดในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอให้ทุกท่านมีสติในทุกย่างก้าวมองโลกและผู้คนอย่างเข้าใจแล้วกลับมาพบกันใหม่กับธรรมะใกล้ตัว Dharma Daily สวัสดีครับ